Hey, Peter.
ไอ้พีท
I might have found Black Cat's next target.
ฉันว่าจะเป้าหมายของแบล็คแคทแล้วจริงเหรอ
Really? How?
ได้ไงอ่ะ
Because according to police dispatch, it was just a burglary matching her MO.
แต่ที่ตำรวจแจ้งมา มีการลักลอบ ทรัพย์สินที่ คล้ายกับเธอมากเลยอ่ะ
I'm sending you the location.
ส่งแม็กมาให้ นะ
Hey, if you find her,
ถ้าเจอตัว แล้ว
don't let her play you again.
อย่าให้โดนหลอกอีกล่ะ
Yeah, I'll be on guard.
ได้เดี๋ยวจะระวังให้
She's...
เธอ แบบ
I don't know.
ไม่รู้สิ
She just seems to bring bad luck wherever she goes.
เธอดูเหมือนจะนำโชค ร้ายมาทุกที่ที่เธอไปเลยอะ
Black Cat brings bad luck?
แบล็คแคทนำพาโชคร้ายมาเสมอกันเหรอ
That's a little on the nose, Pete.
มันฟังดูแปลกๆนะพีทแต่มันความเป็นจริงเปล่าวะ <laughs> ยูสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับอยู่เจอกันมาอยู่ในเกม Spider-Man Remastered กันใน DLC กัน part ที่ 3 แล้วนะทุกคนมาไปดีกว่าไปหาแม่เมย์กันดีกว่าครับมาดูเดี๋ยววันนี้แม่เมย์มาทำอะไรนะฮะผมนะ Let's go ไหนดูซิแบล็คแคททำอะไรที่นี่ โห
Felicia,
เฟลิเชีย
what have you done this time?
เขาทำอะไรลงไปเลยนะฮะ
Cops have blocked off the whole street.
ปิดตำรวจปิดถนนทั้งเส้นเลยอะ โห
If I can pick up the cat's trail,
ถ้าตามรอย แมว ได้แล้วก็
maybe I can catch up to her.
อาจจะตามพันก็ได้ อะไร อะ
Looks like the security guard was hurt.
เหมือนจะมียามบาดเจ็บด้วยเนี่ย แล้วเราทำอะไรอะ
Maybe the EMT can tell me what happened.
หน่วยแพทย์จะบอกฉันก็ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นต้องไปหาหน่วยแพทย์เหรอ มาครับเกิดอะไรขึ้นครับ
What happened here?
Spider-Man,
สไปเดอร์แมนเหรอ
I heard someone stole a rare book or something.
นี่มันมีคนขโมยหนังสืออะไรสักอย่างแหละ
Is the guard gonna be okay?
พยายามไปเลยไหม ฮะ
Pretty bad case of photokeratitis.
แค่นี้กระจกตาอักเสบค่อนข้าง หนักเลยอะ
Basically a flash burn of his corneas.
กระจกตาแผลไฟไหม้ตาม ปกติ
But he'll recover.
เดี๋ยวเขาก็หายไม่เป็นไรหรอกจริงเหรอวะหายได้เหรอ วะ
I need to check the alley.
ต้องไป ตรวจสอบที่ตอกอะ
If Felicia did this, I've got to find her.
เผื่อหาอีนางนั่น นี่ปะเห็นอะไรเหลืองๆอะไรอะ ร่องรอยเหรออะไรวะน่ะ
Magnesium flare.
เปลวไฟ แมกนีเซียม
Probably what burned that guard's eyes.
งงเป็นจะไม่ตาของคนนั้น
If I analyze the residue, I can track her.
บอดเอ้ยไม่ใช่ ถ้าวิเคราะห์ตาตกค้างแล้วก็วิเคราะห์อีกแล้วเหรอ ขอบคุณนะ ชอบมากเลยนะ แล้วมึงนะสมองไหลวะทุกคนคิดไม่ทัน นี่ ไม่ได้ แล้วก็เอานี่ โอ้ไม่ได้เหรอ ตอนนี้ต้องเอาเส้นอันนี้ออกไปให้ได้อันนี้ลบได้ลบได้เลยปะโอเค แล้วก็มานี้สองอันด้านนี้เหรอ สมองผมไหลอ่ะทุกคนตอนนี้ผมแบบกำลังเบอร์เด๋อๆอยู่แบบ มันเรียนมาหนักอะฮะแล้วสมองมันไหลแบบไหลไปน้ำเลยชิบหาย อันนี้กำลังคิดอยู่ว่าเอาไงกับชีวิตดีวะเนี่ย อันนี้วางล่างแน่ๆแล้วก็ อันนี้ปะ อันนี้ใช่แล้วเหรอ เหลือสองนี้ใช่ไหมอันนี้ โอเคถูกต้อง คืออะไรวะอลูมิ เนียมโพแทสเซียมอลูมิเนียมโพแทสเซียมโพคลอไรด์
Got it.
แหมพอเห็นภาษาไทยแล้วแม่งกูอ่านคาราโอเกะไม่เก่งอะแตกเลยกู
There's the trail. Let's see where it leads.
นี่ไงเจอ แล้ว
Having a hard time focusing.
ไปไหนวะ
I can't be a dad. I mean,
ฉันไม่ได้เป็นพ่อหรอกนะ
technically I can be,
แบบว่าตามหลักการแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกจริง
but oh. Looks like a member of the Macchio crime family.
ตรงนี้ ดูเหมือนจะมีอาชญากรรมอะไรอีกเหรอเกิดอะไรขึ้น เขาเป็นอะไรอะ เออสไปเดอร์แมนน็อกไปแล้ว
And here come some of his brothers.
โอ้ย
Ever think maybe Vito got KO'd for acting exactly like this?
แม่ง มาเป็นเพื่อนมาอีกนะพวกมึงเพื่อนแม่งมากันจริงๆนะ กูเหนื่อยแล้วเนี่ย มาไป
Like I told the Cicero guys, I do not work for Hammerhead.
ระวังบอมนะครับ กูบอกแล้วกูไม่ทำงานให้พวกนั้นโว้ย
And I'm kind of insulted that you would even think that.
เอ้ยแม่งเอ้ยกูโดนใส่ร้ายครับ ไม่ใช่ความผิดกูอีดอก สละชั่วนั้นแม่งใส่ร้ายกู ลำบากชีวิตกูอีก หมดยังอะ
Better get back on the trail.
กลับไปตามรอยต่อ ไปไหนแล้ววะ ขึ้นมาดิพิษขึ้นมาดิพิษติดเชี่ยอะไรเนี่ย ไป โอ้เอาพาซีนิก เอ้ยอะไรอะ
Those look like Hammerhead's guys.
ยาข้างหลังอะเหมือนคนกับพวกแฮมเมอร์เว้ย อะไรอะ
MJ,
MJ
sending you a pic of a plate I need you to run.
เดี๋ยวส่ง รูปให้ฝากเช็คให้หน่อยดิ
Got it.
ได้เลย
I'll let you know what I find.
ได้เรื่องแล้วเดี๋ยวบอกนะ
You get it?
ได้มันไหม
Yeah.
ได้ อะไรอะ แฟลชไดรฟ์
Hell.
อะไรวะเนี่ย
Where's the drive?
ไดรฟ์ไปไหนแล้ว อะ
She said she wanted to deliver it to Hammerhead personally.
เราบอกว่าเราอยากจะส่งให้มันส่ง ให้ตัวเองอะ
Didn't I tell you to get the drive?
จะไม่ได้บอกให้นายเอา มาเหรอใช่
Yeah, but she gave the other ones to him, so I just figured.
แต่เราบอกว่าให้เขาว่าคิดว่า
So I tell you to do something,
ต้องบอกให้ทำ อะไร
and you don't do it!
มึงไม่ทำตามเหรอ
Now,
ตอนนี้
you know what happens next.
รู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้
Wait.
จากการเดี๋ยว
Wait.
เดี๋ยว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  โอ้โหสวัสดีครับร่วมวงทุกคนสิ โอ้โห
Hey, don't act so surprised.
เอ้ย อย่าน่าตกใจงั้นสิแต่บอกรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ใช่ก็รู้ไหมล่ะแต่ว่าแบบนี้น่าจะไม่รู้นะ
You said you knew what happened.
ยิงแม่งเลยมา ใครจะยิงกูวะ เอาหายช็อตกันแล้วพวกมึงน่ะ หายช็อตแล้วไม่เป็นไรเว็บบอมมาครับระวังบอมมาครับ ระวังครับระวัง โอ้ยจะเลอะอ่ะ จะเลอะอ่ะ แป๊บนึงกูจะเลอะโอ้ยเฮียไอ้อ้วนไอ้สัตว์ ส้นตีนหยุดยิงกู โอ้ยอะไรเนี่ยกูบินเป็นไอ้นี่เลยเนี่ย เก็บมึงขอเก็บคนอื่นก่อนได้ไหมไอ้พวกอ้วนๆนั่นน่ะเอ้ยอย่ามายุ่งกู ใช่ดิ ใครอะไรอีกวะไป ไปเก็บกวาดแม่งเลยกันไอ้บัตรมา รำคาญยิงไอ้พวกตัวบึ้มๆอย่างเงี้ยน่ารำคาญ เออสวยยิงใยใหม่แม่งเลยบัตรคิดว่าจะได้หลุดนะไอ้เหี้ยมาไอ้นี่ก็ยิงกูจางเลยฮะ แป๊บนึงเดี๋ยวกูไปเล่นด้วยรอกูแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งไอ้นี่ตอนนี้ โอ๊ย ยิงใหม่ก็ได้มามัดใหม่แม่งเลยมัดใหม่ต่อไม่เป็นไรกูไม่ซีเรียสกูมัดได้ โอ้โหไหนสัตว์ใครยิงอ้าวที่เสา ยิงจังเลยสัตว์จะยิงจังเลย มันหยิด เสียชีวิตอีก อะไรอ่ะหนังสือเมื่อกี้นี่หว่า ตำรวจก็ตามมาได้ไหม ไหนดูสิ
Great.
เออเยี่ยมไปเลย เอาตำรวจมาเลยครับว่าไง
Here, fellas, it's probably overdue.
ตอนนี้เลยพวกมันคงจะเลยเวลาไปแล้วล่ะ ทำไมมองหน้ากูอย่างนั้นนะ เหมือนกูผิดอ่ะกูไม่ผิดไอ้เหี้ย มองหน้าเหมือนกูเป็นคนร้ายไอ้เหี้ย เอาเจลงมาเอ็ม
MJ,
เจ
the cat got another data drive.
มันได้ไปอีกอันนึงนะเนี่ย
Just one more and Hammerhead has the drives from all the other Maji families.
อีกนิด เดียวนั่นแหละนะ ไอ้พวกนั้นได้รับผลกระทบจากไอ้ตระกูลอื่นๆ เนี่ย
We've got to figure out what's on those drives.
ต้อง หาแล้วล่ะ วะในใดมีอะไรแล้วยังมีอีกเรื่องนะ
And there's something else. There's this thing.
มันไม่ใช่เรื่อง ใหญ่แต่ว่า
Probably not a big thing, but it could be a thing.
อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ ก็ได้แต่อาจจะ ไม่ก็ได้
A little, maybe big thing.
อะไรอะ เล็ก
Please say a sentence that doesn't include the word thing.
ใหญ่ หยุด ใช่ไหมบอกมาดิมันคือเรื่องส้นตีนเชี่ย
Okay,
อะไร
the reason Felicia's working for Hammerhead is because he took her son.
ไม่ไอ้พวกนี้มัน ทำไง ไม่ก็คือพวกนั้นจับลูกเธอไปฮะ
Huh. I didn't know she had a son.
มีลูกด้วยเหรอวะ
Well, certainly sounds like something Hammerhead would do.
แกก็ดู เหมือนเป็นสิ่งที่ ไม่ชอบทำมินิ
There's this,
นั่นแหละ
other thing.
มีอีกเรื่องนะ
You know that she and I dated for a while.
เธอรู้ไหม ฉันกับแคทอะเคยคบอยู่ช่วงหนึ่งใช่แล้ว
Yeah, so? Oh.
โอ้
Oh, are you serious?
โอ้จริงปะเนี่ ย
I mean, I don't know for sure, but
แบบไม่แน่ใจแต่คิดว่ามันเป็น
it's possible.
Ew.
ไปได้
Ugh.
อี พี ท
I need to hang up now.
วางสายก่อนโอ้ my god พีทมึงไม่น่าบอกเลยเหี้ยเดี๋ยวก็เลิกกันอีกแล้วสัตว์โอเค
Get it.
เยี่ยม
She'll call back when she's cooled off.
แต่เธอคงโทรกลับมาตอนเธอใจเย็นแหละ
Right?
พีทมึงพูดอะไรลงไปนะฮะ
I think I'll go on patrol for a while.
คิดว่าฉันต้องมาแล้วจะบ้าง หน่อยละแค่นั้นสมองมันปลอดโปร่ง
Try to clear my head.
Hi, Peter?
เอาพีท
It's Miles.
มานะ
I was wondering,
แกสงสัยแบบ ว่าเดี๋ยวนะ
wait, is this a bad time?
สะดวกปะเนี่ย
No, it's fine.
ไม่เป็นไรพูดได้ว่า
What's up?
Oh,
ไง
nothing?
ไม่มีอะไรแบบว่า
I mean, wait, are you doing Spider-Man stuff right now?
เดี๋ยวนะวันนี้คุณกำลัง ทำงานสไปเดอร์แมนอยู่เหรอ
A little bit, yeah.
ก็นิดหน่อยแหละใช่จริงเหรอ
Like what,
งานแบบไหนอะ
specifically?
เฉพาะ ทางหรือเปล่า
You mean, what am I doing right now, at this moment?
ไหน ตอนนี้เหรอหรือว่าอะไรใช่
Yeah, unless you think that's, like,
แม้แต่คุณจะรู้สึกแปลกๆอะนะ
creepy or weird or something.
รู้สึกแบบแปลกๆแบบ creepy น่ากลัวเลยพวกนั้น
Yeah,
อะ
it probably is.
อย่างนั้นแหละ
I bet I sound like a stalker or something.
ผม เหมือน stalker เลยว่ะ
Miles, it's okay.
ไม่เป็นไร ไหมแล้วอยากคุยเรื่องอะไรอ่ะ
What did you want to talk about?
Nothing.
ไม่มีอะไร
Nothing.
ไม่มีอะไรเลยโทษทีนะ
Sorry. It can wait.
ผมรอได้
I'll call you back later.
เดี๋ยวติดต่อใหม่นะแล้วมึงจะโทรกวนอ่ะต้นตึกอะไรเนี่ยไม้ โอ้โหเหลือจะเชื่อ
MJ?
เอ็มเจ
First things first,
อย่างแรกเลยก็ คือ
head to this address.
บรรดาพี่อยู่ นั่นแหละมันเป็นที่สุดท้าย
It's the last known address of the Costa family safe house.
ของแก๊งคอต้าที่รู้
If my source is right, they have the final data drive.
ถ้าแหล่งนี้ ถูกต้องแล้วก็ นั่นแหละน่าจะเป็นสุดท้ายละ
MJ, listen.
เอ็มเจฟังก่อนนะ
No, you listen.
ไม่เธอแหละฟังนะ อะไร
I
ฉัน
kind of overreacted the last time we talked.
ล่าสุด ฉัน
Not at all.
react over ไปหน่อย ไม่ เลย
You reacted exactly how I would have.
มันก็ไม่ตามที่ฉันคิดเลยด้วยซ้ำแหละ
We weren't together at the time,
ตอนนั้นเรายังไม่ได้คบกันนะ
and it's not like I didn't date other people.
ไม่ใช่ว่าฉันจะ ไม่ได้คบคนอื่นใช่
Right. Wait, you dated people?
เดี๋ยวนะเธอคบคนอื่นด้วยเหรอแบบ
Like, plural?
หลายคนด้วยเหรอประเด็นก็
The point is,
คือ
we're adults.
เราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
And there's a kid in danger,
แล้วตอนนี้มีเด็กตกอยู่ใน อันตราย
so let's get to saving him.
ก็ต้องมาช่วยไหมอ่ะเป็นเรื่องปกติ
I don't deserve you.
ไม่คู่ควรกับเธอ เลยว่ะ
I know.
ฉันรู้
Okay, so I think I know what's on those drives.
โอเคฉันรู้แล้วว่าอะไรอยู่ในได
Years ago, the families agreed to a joint accounting database in order to keep the peace.
หลาย ปีก่อนแก๊งนั้นก็ตกลงเงิน หลายข้อมูลบัญชีร่วมกันเพื่อรักษา ความสงบกัน
Put all their assets in one place.
รวมถึงทรัพย์สินของแก๊งด้วยเหรอ
And require all 5 data drives to access it.
แล้วเราใช้แรงทั้งหมดนั้นเพื่อเข้าถึงมันอ๋อ
So Hammerhead steals Black Cat's son.
แล้วมัน ไม่ถึงได้พักตัวลูกของแบ็คแคทนี่เอง
And then forces her to steal the drive so he can steal the assets from the other families.
แล้วก็บังคับให้ เธอ ไปขโมยด้วย จากแก๊งอื่น
Hammerhead's trying to get rich quick
อ๋อ พยายามจะร่ำรวยอย่างเดียว
and bankrupt the other families in the process.
นี่เอง และไม่ตระกูลอื่นนั้นล่มสลาย
We have to find that last drive before he does.
เรา ต้องชิงกันให้ได้ก่อนที่จะได้ ไป
I'm on it.
กันแล้วล่ะ ไป ต่อดีกว่า อ้าวอีเมลเวียนมาแล้ว
Felicia?
เฟลิเชียต้องคุยด้วยกันนะโอ้
I do miss our little chats.
คิดถึงจังเลยเวลาที่ได้หยอกกับนายอะ
But I've got to run.
แต่ต้องไปแล้วล่ะโอ้ยแม่งเอ้ยเล่นของแรงอีก แป๊บแป๊บแป๊บเลยกู แม่งเอ้ยช็อตใส่กูอีก
Yeah.
นั่นกูว่าแถวใหญ่ไม่ออกแย่แล้วปีเตอร์ เอื้อ
Shorted out my web shooters with an EMP.
จะปิดการทำลายของฉันเหรอเนี่ ย
Guess I'm doing this the old-fashioned way.
ต้องใช้วิธีเก่าๆใช่ไหมเนี่ยโอ้โหวิธีเก่าๆ ดีมากเลย
Come on, I want to help.
ไม่เอาหน้าแค่อยากจะช่วย ออกไปเถอะนะ
If Hammerhead's got your son, you can't do this alone.
ถ้าได้ตัวไปเธอก็ทำแบบนี้คนเดียวไม่ ได้เลยทำไมล่ะ
Why not? I've done everything else alone.
ฉันจ่ายเธอตลอดไง
I'm saying you don't have to.
ไม่ขอพูดเลยว่าจำเป็นก็ได้ อะไรครับเนี่ย โอ้ยเราข้าม
Why won't you trust me?
ตึก
We worked together before.
ไม่เชื่อแล้วหน่อยล่ะ เราเคยร่วมงานกันมา ก่อนนะ
Answered your own question, didn't you?
ตอบผิดคำถามไรหนุ่ม อะไรวะคำถามจริงคืออะไรวะ
Felicia, why didn't you come to me with this?
เฮ้ยเชีย เอาไม้กู หน่อย
It's not your problem.
มันไม่ใช่ปัญหาของมึง
It's mine, and I'll handle it.
ไง ของฉันจัดการ เอง
Maybe I don't think it's a problem.
ไม่คิดว่าเป็นปัญหานะ
Wait,
เดี๋ยวนะ
unless you mean the gang war,
ไม่ได้มาในสงครามแก๊งเ
because that's definitely a problem.
พราะนั่นแหละปัญหาแน่ อุ้ยเหี้ย
Stay away. I'm better off on my own.
ถอยไปโอ้ คนลุยเอกไม่ มานี่โอ้ เดี๋ยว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  โอ้โหมึงแม่งแสบจริง ไร้กาด หล่อนแม่งแสบชิบเป้งเลยโอ้โห และสภาพนี้กูก็ใช้ใหญ่ไม่ได้อ๋อ
Finally, web shooters are back online.
เยี่ยมเอ้ยมาแล้วเหรอโอ้หนูต้องวิ่งข้ามวิ่งตามไปนี่ไปแล้วไปโอ้ยติดสติดเยอะเลย นะ
I can help you stop Hammerhead!
ช่วยได้นะเว้ย
How? No killing, no breaking the law.
ยังไงล่ะ ไม่ฆ่าไม่อยากกด
Your way won't get it done.
วิธีของนายไม่ได้ผลหรอกอะไรเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ย นี่ไงกูว่าเชียว กูอ่อนใจไม่เก่งอีเหี้ยเอ้ย
Shooter's finally rebooted.
เจ๋
It's thwippin' time.
งไปเลยสัตว์เกลียดจริงๆการโหนใจเนี่ย
I can help you stop Hammerhead!
โอ้ ย
How? No killing, no breaking the law. Your way won't get it done.
โอ้ย ยากชิปเป้เลยแล้วแม่ง
Felicia, about your son.
เรื่องได้เลย อะ
I just need to know.
ฉันก็อยากจะรู้ ว่า
Is he...
อะไรนะ
Mine,
เป็น ลูกฉัน
and I'll take care of him.
เดี๋ยวจัดการเอง ไม่ที่อยากรู้คือนั่นลูกเธออะผัวเธอคือใคร พวกเราคือกูหรือ เปล่า
Dumb little spider.
แมงมุมเอ้ย
I just want to talk!
ก็อยากจะคุยด้วยเองอ่ะหัวติดเตี้ยอะไรตั้งหนาเนี่ย ติด อ่ะ
Still with me?
นั่นอยู่กับฉันอีกเหรอ
I could go all night if that's what it takes.
ถ้าจำเป็นนักคืนก็ได้นะจ๊ะไอ้ หนุ่มไอ้สาว
Now you're getting my attention.
เริ่มสนใจไปแล้วสิโอ้ โอ้กระตุก อะไรอ่ะอ๋อ โอ้โห โอ้โห วิ่งมาเป็นนี่เลยอ่ะอ๋อโคตรเท่
Guess I gotta play harder to get.
คิดว่าคนต้องเล่นให้มันหนักกว่านี้สักหน่อยนี่กันนะไม่ต้องได้ไหมอ่ะ
Need to get closer.
เดี๋ยว ต้องใกล้กว่านี้อีก โอ้โห
Last time, don't look for me.
ครั้งสุดท้ายนะอย่าตามฉันมา เป็นแป๊บซะละไม่ นี่แหละกูยิงแม่งเลย
Stop running!
อย่าวิ่งสิวะใครจะอยู่อ่ะอยู่ก็บ้าเลย ไหนเข้ามาใกล้อีกโอ้ยแม่งไปทางนู้นแล้ว
Why are you whipping me?
ยิงไงแต่กูทำไมเนี่ย
Trying to slow you down!
ก็ยังไม่เธอช้าลงไงเออแต่เธอเร็วจริงอะ โอ้ยไม่ทันละไปอีกละโอ้โห อย่าเพิ่งไปไหนกูขี้เกียจเริ่มใหม่
Got her.
นี่แน่ยิงแม่งเลย ไม่โดนด้วยเหรอ มาไปไหนแบ็คแคท
Can't let her get away this time.
นี่แน่นี่แน่นี่แน่หมดอีกแล้วยายกูเนี่ยไม่เคยพอเลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่หมดอีกเออเยี่ยม ไปไหนแบ็คแคทหยุดนิ่งๆสิเธอเธอจะไปไหนอะชม
That did it. Now to get in close.
ตอนนี้แหละได้เวลาเขาใกล้แล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งหัวติดอย่าเพิ่งหัวติดเจนอย่าเพิ่ง นี่แหละมา จับตัวเลยจะไปไหนอีกกันอะมันดื้อจังเลยเนี่ย ฮะ ดวดจะไปไหนอุ้ยรุนแรงจังเลยพีท อ้าวไปไหนจ๊ะเอาจับมือกันด้วย <laughs> ไปไหนกันที่รัก
Now can we talk like human beings?
คุยกันได้หรือยัง
This feels pretty human to me.
รู้สึกเป็นมนุษย์ที่น่ารักจริงๆนะเธอเนี่ย โอ้โอ้โอ้ คุยดีๆนะ
I know what's on those drives you're stealing.
อยากรู้จังเลยว่ามีอะไรอยู่ ในนั้นอะ
Look at you, brawn and brains.
ดูนายสิแข็ง แรงฉลาด
You can't give Hammerhead the last drive.
แต่ไม่ได้เสี่ยงไงแอมเบอร์ เฮดนี้ไม่ได้ละ
Once he has what he wants, your son will just be a loose end.
เมื่อเขาได้ ร่างกายลูกชายจะได้ตายแน่
Let me help you.
ให้ช่วยเถอะ
What are you thinking?
คิดยังไงอะ
Stall him.
หยุด ไงหยุด
Give us some time to find your son.
เขา มีเวลาหาลูกชายเขาอยู่
I missed you.
คิดถึงนายจังเลยอะแป๊บนึง
Glad we're back together again.
แม่ อย่าได้เจอกันอีก นะ
Not like that.
ไม่ใช่แบบนั้น
Shame.
หน้านายเนี่ย
Okay,
โอเค
I can probably give us a couple days, max.
คง ต้องให้เวลาสัก 2-3 วันแล้วล่ะ ให้เวลาทำไม
So,
แล้ว
about your son,
เรื่องลูกชายของ เธอมันมีโอกาส
is there a chance I'm...
Later.
ไหมเดี๋ยวก่อนไว้ก่อน
For now, let's find him.
ตอนนี้หาตัวเขาก่อน
When he's safe,
เมื่อเขาปลอดภัยแล้ว
we can talk about that.
เราค่อยคุยกัน ลูกชายใครวะใครเป็นผัว เธอน่ะ
Keep in touch, Spider.
แล้วติดต่อไปนะแมงมุม มึงติดต่อกูก็ได้ค่ะ
Oh, MJ's gonna kill me.
<laughs> MJ ฆ่ากูแน่เลย จริงบ้านแตกกันอะ อาชีพล็อกด้วยนี่ไงเจ้าแมวน้อย
Hey,
เฮ้ย
you get her this time?
ได้ตัวเธอมาบ้างไหมใช่
Yeah, she's gonna stall Hammerhead while we all try to find her son.
เธอกำลังจะ ไปแฮมเมอร์เฮด อะที่เราตามหา ลูกชายเธอ
Did she tell you if you're...
ได้บอกไหมว่านั่นเป็นลูกเธอ
She didn't say.
น่าตกใจ มากนะ
Of course she didn't.
ไม่บอกหรอกก็ จริงแหละ
Are you sure she's not just playing you?
อาจารย์นะว่าไม่ได้โดนปั่นหัว
I know her.
รู้จักเธอ ดี
She wouldn't be working for someone like Hammerhead unless she had to.
เธอไม่วันละไหมแฮมเม อร์เฮดว่าเธอโดนบังคับอะ
Okay.
โอเค
Well,
งั้น
I'm gonna run that plate number you sent me.
เดี๋ยวจะสืบ ทะเบียนรถที่ส่งมาให้แล้วกันนะถ้ารู้เดี๋ยวจะโทรไป
I'll let you know where it leads.
แต่ว่า part นี้จบไปก่อนนะ
Whew, I'm running out of steam.
ไม่มีแรงแล้วเนี่ย
Time for a pick-me-up.
เพิ่มพลังงานสักหน่อย เดี๋ยว
Eddie's Pizza.
เฮดดี้พิซซ่าครับเอ็ดดี้
Eddie, it's Spider-Man.
นี่สไปเดอร์แมนนะส ไปดี้
Spidey, you sound hungry.
คุณหิวเหรอ
You know it.
คุณก็รู้อยู่แล้วนี่
Can I get the usual?
ขอสั่งเปปเปอรี่พิเศษเพิ่มนะ
Extra pepperoni?
ครับได้เลย
I'm on it. You want rooftop delivery?
สายฟ้า เนาะ
Yes, please.
เจียมขอบคุณ ครับ
Same rooftop as last time.
สายฟ้าเดินมา ครับ
Give me a few. I'll let you know when it's ready.
ขอเวลาสักแป๊บนึงแล้วกันนะเดี๋ยวติดต่อไป แต่ part นี้จบไปก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้า ครับ
While I'm waiting on Eddie, let me head out into the city and see what's what.
ระหว่างนี้ไปแล้ว บ๊ายบา ย สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะ
Duh.